โซเชียลแตกแตน แห่โคเวอร์ แกรส ฉากเด็ด หลังคาใบบัว ไล่ ติซ่า ไปทำหน้า โซเชียลแตกแตน แห่โคเวอร์ แกรส ฉากเด็ด หลังคาใบบัว ไล่ ติซ่า ไปทำหน้า ยืนหนึ่งเรื่องโซเชียลต้องยกให้สีสันคอนเทนต์ละครอมรินทร์ทีวี ที่มีมีมเด็ดไวรัลดังๆออกมาให้โลกออนไลน์ได้จี๊ดจ๊าดตลอดเวลาสุดฮือฮาอีกครั้งกับความสนุกสนานฉากเด็ดฉากดัง หลังคาใบบัว นำแสดงโดยนางเอกนีออนตัวแม่ แกรสการกล้าว เจ้าของบทบาท ซิมาลา หญิงสาวสุดสตรองต้องสู้ชีวิตอยากพลิกชีวิตหลุดพ้นจากความจน งานนี้ต้องเจอศึกรอบด้านเผินเพื่อหนีความลำบากทุกรูปแบบซีนเด็ดที่ได้เห็นกันบ่อยๆ คงหนีไม่พ้นการประชดะต่อปากต่อคำสู้กับเพื่อนร่วมงานอย่าง สาวติช่าเดอะเฟส ที่ต้องไฟกันด้วยถ้อยคำเด็ดดวง อย่างล่าสุดก็เป็นซีนที่ต้องจดจำเมื่อ สาวแกรส ไล่ ติช่า ไปทำหน้าจะได้สวยทั้งกายและใจจนแฟนละครชาวเน็ตถูกอกถูกใจคำพูดในบทละครแห่คบว่าพากย์เสียงเล่นละครคุณธรรมเต็มฟีดทิกทอกถือเป็นปรากฏการณ์ความฮอตอีกครั้งของละครรินทีวี ที่มีมีมเด็ดจนชาวโซเชียลต้องกดไลค์แรง ร่วมพิสูจน์ความปังความเข้มข้นละครดราม่าตลกด้วยโดนใจด้วยกับละคร หลังคาใบบัว ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.หลังจบรายการทุบโต๊ะข่าว ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34